เฮ้ย เฮ้ย เกะกะจริงพลอยใช่ เฮ้ย เฮ้ย นั่นตานีทำไรอ่ะพี่ล่วง ทำสมาธิอะ เดี๋ยวกูโชว์วิชาหัวเหล็ก เฮ้ยเฮ้ย ยอย เอาหัวทุบอิฐพนันนะ เออคอยดูเฮ้ย แตกแล้วแตกแล้วอิฐเหรอ ไม่ใช่ นี่หนามาเลยวะเอาเลือดเอา อ้ายนี่หัวกูแตกอ่ะนี่ เอ้ยอิฐไม่เป็นไรฮิตเดียวเลย อ้ายย่าเจ็บชิบหาย แต่อิฐนี่มันแข็งพันนี้วะ ไม่ใช่อิฐแข็งอะผมว่าเติ้นนั่นแหละเบลอ
Hello.
I have, well, let's see,
I'm like really nervous.
Hi. Cute glasses.
Thanks. Cute dress.
Thanks.
This is happening right now.
<laughs> Oh, your panties came off.
Always wear protection.
I'm sorry, I don't mean to like stare directly at it.
So this is a vagina.
This is a vagina. May I touch your vagina?
Of course.
Thank you.
I'm like afraid I'm gonna like fall in.
Oh God, it looks like a football! What do I do with that? Usually there's a penis there.
Do you shave? Like, around there?
Oh my God, it's staring right at me!
Like a partially deflated balloon.
I'm just gonna pat it. Is that okay?
Oh, there's like folds.
Firmer than I was expecting.
Patting it. Okay.
I think you have a pretty vagina.
Oh, thanks. Feels like I just petted like a small animal.
ทองผู้ทำงานเพื่อนพังนะครับ ทองผู้ทำงานเพื่อนพังนะ เจ้าของงานนะดูเจ้าของงาน ดูดิ ดูเล่าเลยเดี๋ยว กับปลาไป อะไร
เที่ยวไหมคะ
เท่าไหร่อ่ะ
500ค่ะ
ทำอะไรได้มั่ง
สุขใจชักไม่รีบ
เอาไหมเอาไหมพวกมึง เอาไหม เอาไหมเอาไหมอ๋อไม่มีใครเอาใช่ไหมเพราะอะไรไม่ชอบนิโกร ปิดปิดปิด เอาลง ยังไม่จบ มึงระวังฮัลโหลกะลี กะลีที่นั่นเขาไม่เอายังจะขึ้นเหี้ยกัน พี่เอาลงแล้ว
ปลาลาเอ้ยแก้มน้องปลาลาปลาลาเอ้ยแก้มน้องปลาลาคนอีสานเขาว่าให้ถือกีดกี่ข้องจากไอถึง12ลองเจ้าฟังเบิ่งแน่แม่คุณ เอ้ย ละแม่นว่าได้ชายแม่นว่าได้ชายมือนี้สันท่าเจ้า ท่าเจ้าทำท่านแจกจ่ายคนกะหลายมากคนแน่มาเต่าห่วมงานบ่ทุกหมู่บ้านได้ส่งกล่าวไปหาบอกเวลาทำบุญร่วมกันวันนี้ตรงหรือเปล่าอาน้องพี่ตรงหรือเปล่าอาน้องพี่ได้มือสันวันดีก็เลยว่าตรงแต่งกันละเตรียมผมสู่แนวตกแต่งแล้วไอ้กบเครื่องกองบุญลงทุนไปก็บ่มีแนวหุ่นละผู้ใส่ปานแก้วบ่มีแนวเจียวฝุ่นใส่ปานแก้วบ่มีแนวเจียวฝุ่นสมกับมาเป็นบุญละบ่ได้ก็ได้กองบกกองวางใดทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ บ้านใต้ไหลหลังมาโฮมสมใจหากว่าเครื่องกินของใส่ละบ่ว่าจะต้มกลมงัวขัวไก่ทั้งวาลาบใส่เขียกลมก้อยใส่บีนอกจากนี้มีเครื่องของหวานเอามากินมาท่านเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่สมบันทางคนนี้ก็ทำบุญส่วนนี้สมบังดังหวังตัวผมละขอบคุณพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนละมาแต่ละหัวค่ำบางคนละมาแต่ละหัวค่ำมาฟังหมอลำละผมขอขอบคุณ เป็นบุญหรือวาสนา เป็นบุญหรือวาสนาที่จ้างผมมาแล้วผมขอขอบคุณ วันนี้ละทุกท่านทำบุญก็ขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาศรัทธาเจ้าผมมีใจเพื่อแผ่ขอบพระคุณพ่อแม่ทั้งญาติพี่น้องพี่น้องลุงป้าสู่คนบุญมากล้นได้มาเที่ยวในงานไปหาลำมาลำคำขึ้นยืนฟอดหมอลำก่อนพรบอกคือลำสิงลำสิงบอกแต่ละความจริงบ่มีเด้งมีหอนมีหอนมีแต่ก่อนล้วนล้วนปอนเขาสแกนดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานแต่ครั้งโบราณละฟังหมอลำก่อนวันนี้เราผมขอไว้พรให้ทุกท่านท้าวในร่ำรวยร่ำรวยให้ทุกคนท้าวในร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้มีโรคมีภัยมาไก่มาผ่านมาผ่านให้สนุกพ้นทานให้นับนับแต่แบ่งแต่แบ่งเลี้ยงโซ่ใส่กระเป๋าสีหน้านวลส่วนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นแหละ
สุดยอดสุดยอด
โอ้มันบ่ห้องมันพื้นนี่นะหูนี่นะเออ
โอ้โห
เครื่องเลยเครื่องมันนี่
ซักเอาน้ำผ้ามันคุณชา แค่เอาอย่างเงี้ยเอาเอ้ย
อะไร
ก็เอาเล็กก้นอย่างเงี้ยก้นยักษ์
บ่อนี่ก็ได้อยู่นะเครื่องแล้วบ่อนี่เฮ้ย โอเคแล้วเนาะ
จักแล้วกูอะไร
โอเคแล้วนี่นะ โอ้ยหัวมึงนี่เนาะ
Vai ser político. Eu, esse cachorrão, mil grau.
Só mil grau aí, ó.
Mil grau.
吃的牛逼。
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca.
Brinca! Aí vai dar!
ชื่อหม่องนะเจ๊ มันแปลว่าช่างมันเถอะครับ เพื่อนผมมันก็ตั้งกันครับ ชื่อหม่องนะเจ๊ มอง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  ชื่อหม่องนะเจ๊ เจ๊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  ชื่อหม่องนะเจ๊ ตอนนี้ก็2 ขวบครับ ชื่อหลายชื่อครับ ก็มีหลายชื่อครับตอนนี้มีอยู่9มองแจ้ครับมองเขียวมองแดงรวมกันเป็นมองเวนโฮนะครับ อยู่ในประเทศไทยสักทีนะครับ
อยู่ตรงแคมปัส บานแจ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับบ้านเลยครับโรงเรียนนี้บ้านมา บ้านเป็นดอกไม้นะครับ
เราแค่นี้กี่สาขาครับ
มีหลายคณะนะครับหลายสาขาชื่อมองนะแจวิทยาคมครับ
บานแจ้งใช่ไหมครับ
บ้านเลยครับโรงเรียนที่บ้านมา ชื่อมองนะเจ มีหลายคณะนะครับหลายสาขาตอนนี้มีอยู่9มองแจ้ครับมองเขียวมองแดงรวมกันเป็นมองเวนโฮนะครับ ขอบคุณครับครับ
That's where my life, you know. But I come up on the streets in Thailand, in Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยละ